ลำดับต่อไปจะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับการวางนิ้วนะครับการวางนิ้วบนลูกแคนเนี่ยเราเห็นว่า ลูกแคนแคนตัวนี้เป็นแคน8นะครับคำว่าแคน8นี่ก็คือมันมีลูก ทางซ้ายและขวาเนี่ย8นะครับขวา8ซ้าย8เรียกว่าแคน8ทีนี้เวลาวางนิ้วนี่มันจะมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ลูกสุดท้ายกับลูกแรกนะครับอันนี้ใช้นิ้วเดียวลูกสุดท้าย ปกติถ้าช่าง ถ้าเป็นคนเป่าแคนที่มีความชำนาญแล้วเนี่ยเขาจะใช้นิ้วก้อยนะครับปิด นิ้วก้อยซ้ายขวาตามลายที่เป่านะครับ ส่วนหัวแม่มือทางนี้ปิดได้ลูกเดียวนะครับมือซ้ายก็ปิดแผลซ้ายมือขวาก็ปิดแผลขวา ไปนิ้วอื่นไม่ได้นะครับ นิ้วอื่นมีสำหรับรูที่กำหนดให้นะครับอย่างถ้าเป็น ลูกที่เวลาเรานับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ลูกที่1หัวแม่มือนะครับ ลูกที่2 3 4 5มานี่แหละครับตรงนี้แหละเราต้องจับคู่ให้มันนะครับ อย่าง นิ้วชี้ก็เป็น2ก็เป็นรูที่2 3นี่จะเป็นนิ้วชี้นะครับ ขยับไปขยับมาอยู่อย่างเนี้ย ต่อไป นิ้วกลาง ก็จะเป็น4 5นะครับ4 5ใช้ร่วมกันนะครับต่อไป6 7ก็อยู่นิ้วนาง ด้านขวามือก็เหมือนกันนะครับ1ก็หัวแม่มือนะครับนิ้วชี้ก็สลับไปสลับมานะครับ นิ้วกลาง ก็ลูกที่4 5นิ้วนางก็6 7เหมือนเดิมนะครับเหมือนเอกสารที่นำเสนอเลย แต่เพิ่มเติมตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็นนิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยตรงนี้ ปกติถ้าหากว่ามือใหม่เนี่ยเขาจะปิดสูตร ปิดขี้สูตรนั่นแหละครับเอามาติดเอาไว้ นิ้วก้อยก็จะกอดรัดเอาไว้นะครับกอดลูกสุดท้ายไว้ ทำไมต้องทำงี้เพราะว่าถ้านิ้วก้อยไม่ บีบเอาไว้อย่างนี้นะครับ มันจะขยับไปขยับมา ดีไม่ดีเป่าไปเป่ามานิ้วมันหลุดมันเลื่อน อาจจะไปอยู่ที่อื่นนะครับเวลาวางนิ้วลงไปมันไม่ตรง เนี่ยคนฝึกเป่าแคนใหม่มีปัญหาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น นิ้วก้อยตอนนี้เราฝึกใหม่ยังไม่ต้องไปแตะอะไรมัน ถ้าถึงเปลี่ยนลายก็ปิดสูตรไปเลยนะครับ ส่วนเราจะมากล่าวรายละเอียดตรงนี้ก็คือเราจะเป่าแคนชั้นสูงนะครับเป็นการเป่าระดับ advance ขึ้นไปนะครับเป่าให้เพราะเป่าชั้นสูง เราจะมาปิดนิ้วก้อยอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ยังไม่สาธิตตรงนี้นะครับ อันนี้คือสรุปสั้นๆเกี่ยวกับการวางนิ้วนะครับ